สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Paiyaa Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน วันนี้ผมก็ขอพามาพบกับหูฟังที่นักรีวิวหลายๆท่านเนี่ยให้คำนิยามว่า AirPods Pro Killer นั่นเอง ซึ่งมันก็คือ Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาลงลึกใน detail กับเจ้า Bose แล้วก็เปรียบเทียบให้รู้กันไปเลยว่า Bose Quiet Comfort เหมาะสมกับคำว่า AirPods Killer หรือเปล่า ก่อนอื่นครับ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง พร้อมแล้วไปกันเลย เอาละครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าในกล่องมีอะไรกันบ้าง เลื่อนเปิดออกมานะครับ ก็จะเป็นห่อกระดาษดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับสำหรับหูฟังราคา หมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ เปิดออกมา ก็จะมี คิว อาร์ Code สำหรับโหลดแอป แล้วก็จะเจอตัวหูฟัง หยิบหูฟังออกมาวางไว้ก่อน เปิดเข้ามาข้างในสิ่งที่จะเจอเลยนะครับ ก็คือสายชาร์จ แล้วก็จะมีเป็นจุกหูฟัง แล้วก็ ตัวสายรัดนะครับ เพื่อให้มันสวมใส่ได้ อย่างแนบแน่นนะครับผม ผมขอบ่นนิดนึง ว่าแพคเกจจิ้งของ Bose เนี่ยทำมาได้ไม่สมราคาเลยนะครับเนี่ย ดูสิ ดูกองแกงมาก เปรียบเทียบกับ นะ AirPods Pro นะครับ คือ คุณภาพการทำแพคเกจจิ้งนี่คนละเรื่อง นะครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นผมคงต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยใช้ AirPods Pro มาประมาณ สี่ ปีแล้วครับ เป็น AirPods Pro รุ่นแรก สภาพมันก็เริ่มที่จะเกินเยียวยา แล้วเวลาใส่เปิด Transparent Mode ก็จะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตลอดเวลา แล้วก็เวลาฟังเพลงที่มีเสียงเบสเยอะๆเนี่ยก็จะมีเสียงเหมือนมีอะไรสั่นๆอยู่ในหูฟังตลอดเวลา ก็ได้เวลาที่ต้องเปลี่ยนสักที พอผมได้ไปเริ่มศึกษาเริ่มทำการบ้านแล้วเนี่ยผมก็ได้มารู้จักกับเจ้า Bose Quiet Comfort Ultra ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากที่ผมได้ไปลองฟังเปรียบเทียบกับหูฟังในราคาย่านเดียวกันเนี่ย ก็จะมีรุ่นอื่นๆแหละอีกหลายรุ่นเลยที่ผมได้ไปลองมา ผมรู้สึกว่า Bose กับผมเนี่ยค่อนข้างลงตัว ผมค่อนข้างชอบสไตล์เสียงของ Bose มากเลยนะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำจริงๆนะครับสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวที่จะเลือกซื้อหูฟัง ผมแนะนำว่าควรจะได้ไปลองฟังของจริงที่หน้าร้านนะครับ เพราะว่า ความชอบส่วนตัวเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกัน อย่างผมเนี่ยชอบสไตล์เสียงของ Bose แต่สำหรับเพื่อนๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ชอบสไตล์เสียงของ Bose ก็ได้ อาจจะชอบเสียงของยี่ห้ออื่นมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ไปลองฟังของจริง จะช่วยในการตัดสินใจได้ดีที่สุดเลย สำหรับคลิปนี้นะครับในช่วงแรกผมจะขอลงรายละเอียดในตัวหูฟังของ Bose ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการเปรียบเทียบสเปคกับ AirPods Pro สอง ให้ดู หูฟังรุ่นนี้ชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Bose Quiet Comfort Ultra Earbuds ซึ่งเป็นรุ่นที่อัปเกรดต่อมาจากตัว Quiet Comfort Earbuds สอง นะครับ สิ่งที่เพิ่มมาหรือสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น Noise Cancelling ที่ดีขึ้น แล้วก็ตัว Immersive Audio ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับ Spatial Sound ของ AirPods นะครับผม ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ หูฟังก็จะสามารถเล่นได้ต่อเนื่อง หก ชั่วโมง และจากตัวเคสเองก็สามารถชาร์จได้อีก สาม ครั้งนะครับผม สำหรับการควบคุม หูฟังเนี่ยสามารถควบคุมได้ที่เป็นเหมือน touchpad บนตัวหูฟังนะครับ ก็คือตรงนี้ ก็คือโดยการแตะ แตะหนึ่งครั้งจะเล่นหรือหยุดเพลงหรือรับสาย แตะสองครั้งก็คือเป็นการวางสายแล้วก็เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า แตะสามครั้งก็คือเล่นเพลงย้อนกลับ แตะค้างก็จะเป็นฟังก์ชัน shortcut นะครับ shortcut เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชัน ก็คือ หนึ่ง ปรับ noise cancelling สอง ปรับ immersive audio แล้วก็ สาม ก็คือเรียก voice assistant สำหรับการปรับความดังของเสียงเนี่ยสามารถใช้นิ้วลูดขึ้นลงได้นะครับ เขาก็จะปรับไปทีละสเต็ป สำหรับแอปพลิเคชันนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่อนข้างเรียบง่ายนะครับ ก็จะสามารถปรับความดังได้ โหมดตัวนี้จะเป็นโหมด noise cancelling นะครับเขาจะมีมาให้ทั้งหมดเดิมเนี่ยมีทั้งหมด สาม โหมด แล้วเราสามารถเพิ่มเป็นโหมด custom เองได้นะครับ การกดติดดาวไว้เนี่ยก็คือเวลาที่เราใช้ shortcut สำหรับเปลี่ยนโหมด noise cancelling เขาก็จะเปลี่ยนเฉพาะโหมดที่เราเลือกไฮไลท์เอาไว้นะครับ ส่วน source ก็สามารถสลับอุปกรณ์ที่ใช้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อี คิว ปรับแต่งเสียง Immersive Audio ก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับตัว Spatial Sound ของ AirPods นะครับ Shortcut ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับตั้งว่า Shortcut ในการกดค้างเอาไว้ทำอะไร สามารถตั้งแยกข้างซ้ายข้างขวาได้ นะครับ แล้วก็ Tips ปกติการตั้งค่าก็เป็นการตั้งค่าทั่วๆไป นะครับผม เดี๋ยวผมจะบอก ห้า สิ่งที่ผมชอบแล้วก็ ห้า สิ่งที่ผมไม่ชอบให้ฟังนะครับ เริ่มต้นกันที่ ห้า สิ่งที่ชอบก่อน อย่างแรกเลยคือสไตล์เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Bose มันฟังง่ายฟังสนุก เบสลึกแน่นแบบสั่นสมองเลยนะครับ ความกระชับพอประมาณเสียงกลางเคลียร์ชัดเจนย่านเสียงสูงก็ใสโปร่ง เล่นได้ดังแบบเหลือๆเลย นะครับ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยก็คือระบบตัดเสียงรบกวนที่โหดมากๆ โหดขนาดที่ว่าผมไปใส่ในร้านอาหารที่เสียงดังๆ หรือว่าผมไปใส่แล้วอยู่บนสถานีรถไฟฟ้าที่คนเยอะๆเนี่ยก็คือเงียบมากๆเลย ก็จะมีได้ยินแค่แบบเสียงคนที่พูดใกล้ๆใกล้ๆเราจริงๆนะครับ ก็จะพอได้ยินบ้าง อย่างที่สามก็คือโหมด Transparency เสียงของโหมด Transparency เนี่ยคือเสียงค่อนข้างชัดระยะไกล คือฟังเสียงคนพูดไกลๆได้นะครับ พอจะไปเบียดกับ AirPods ได้เลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็สู้ AirPods ไม่ได้นะครับ เพราะว่า AirPods เนี่ยเขาคือเจ้าของ Transparency Mode คือใส่แล้วเหมือนไม่ได้ใส่เลย ตัวนี้ก็ใกล้เคียงแต่ว่ายังมี ขัดขัดเล็กน้อย รายละเอียดอาจจะยังสู้ไม่ได้นะครับ อย่างที่สี่เนี่ยก็คือความใส่สบาย ความใส่สบายเนี่ยมันช่วยได้ตรงที่มันมีห่วงชั้นที่สองเนี่ยคอยช่วยประคองหูฟังอยู่ เราจะเห็นได้ว่าหูฟังเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีห่วงตัวนี้อยู่เนี่ย เวลาที่เราใส่เราก็แค่ เหมือนวางเข้าไปในหูเฉยๆเนี่ยมันก็เข้าที่แล้วไม่จำเป็นต้องเอานิ้วไปกดไปดันให้มัน เข้าไปในหูแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ซีลได้ดีมากๆเลย อย่างที่ห้านะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเวลาที่เราใส่หูฟังเข้าไปในหูเราเนี่ยเขาจะเล่นเสียงขึ้นมาเสียงหนึ่ง อ่า เล่นเสียงปุ๊บแล้วเขาก็จะเหมือนมีการปรับจูน หูฟังให้เข้ากับหูเราเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเสียงเพลง แล้วก็ตัว noise cancelling เนี่ยเขาจะปรับให้มันเหมาะกับหูเราเหมาะกับสภาพหูเรามากที่สุด คือเทคโนโลยีเนี่ย Bose เขาเรียกว่า Custom Tune Technology นั่นเองนะครับ อ่ามาต่อที่ ห้า สิ่งที่ผมไม่ชอบ อย่างแรกที่ไม่ชอบจริงๆนะครับ ก็คือวัสดุที่ใช้แล้วก็งานประกอบเนี่ย สัมผัสมันไม่ค่อยแพง ทั้งๆที่ราคาของมันเนี่ยแพงกว่า AirPods ด้วยซ้ำนะฮะ โดยเฉพาะส่วนฝา ส่วนฝาของเขาเนี่ยที่รู้สึกว่ามันบางแล้วมันก็เป็นพลาสติกบานพับเป็นพลาสติกฝืดๆ เวลาเปิดฝาปิดฝาเนี่ยเสียงมันก็ไม่ค่อยหนักแน่นเหมือน AirPods เท่าไหร่นะครับ สัมผัสเนี่ยมันค่อนข้าง ไม่ไม่หรูเลย เนี่ยลองลองดูตรงตรงฝาก็ได้ ถ้ามันปิดอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ยผมบิดเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าฝามันฝามันเคลื่อน มันไม่แน่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงให้ฟังเสียง เนี่ยมัน มันดูไม่แพงเลยนะครับ สัมผัสมันไม่แพง แล้วก็แต่ส่วนตัวของตัวหูฟังนี่ก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรือก็ไม่ได้มีอะไรแย่นะครับ จะมีที่ติดอยู่ก็คือตัวที่เป็นเคส เปรียบเทียบกับ AirPods Pro ให้ฟังดีกว่า AirPods Pro เนี่ย Build Quality เนี่ยแน่นมาก เวลาปิดฝาเนี่ย คืออันเนี้ยใช้นิ้วชนชน มันก็เปิดละ แต่ตัวเนี้ยเขามีแม่เหล็กดูดให้ฝามันปิดเอาไว้นะครับ มันก็จะรู้สึกพรีเมียมมากเลย แล้วก็บานพับก็จะลื่น แล้วก็ smooth เดี๋ยวผมให้ฟังเสียง เสียงของเจ้า iPhone เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแน่นกระชับ แล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือเคสเนี่ยหายากมากๆ คือมันไม่ถึงกับหาไม่ได้นะครับ แต่ว่าถึงแม้จะหาได้เนี่ยตัวเลือกมันก็มีค่อนข้างจำกัดนะครับ ไม่เหมือน AirPods คือ AirPods เนี่ย choice เยอะมากเลยเคสในตลาดมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์หลายย่านราคามากๆเลย อย่างที่สามที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเห็นเคสอย่างนี้นะครับ เขาไม่รองรับการ wireless charge ก็คือเราจะเอาไปวางบนที่ชาร์จ wireless ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่รองรับ แต่ถ้าต้องการจะ wireless charge ก็ต้องไปซื้อเคสของทาง Bose ขึ้นมา เคสเนี่ยราคา สามพันสามร้อย บาทนะผมก็ขอเสียบสายชาร์จต่อไปแล้วกันนะครับ อย่างที่สี่ก็คือจุกหูฟังเนี่ยไม่มีตัวกรองที่ติดอยู่กับจุกหูฟังเหมือน AirPods คือ AirPods เนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง insert รูปให้ดูนะครับ จุกของ AirPods เนี่ยมันจะมีตัวกรองอยู่ที่จุกเลย แต่ว่าของ Bose เนี่ยก็จะเป็นเหมือนจุกหูฟังทั่วไป คือเขาจะไม่ได้มีตัวกรองอยู่ที่จุก แต่จะมีตัวกรองอยู่ที่ตัวหูฟังไปเลยนะครับ อย่างที่ห้านะครับ อย่างสุดท้ายคือผมขอแตกออกเป็นสองเรื่องแล้วกัน เรื่องแรกเนี่ยก็คือ Ecosystem สำหรับคนที่มีอุปกรณ์ Apple เยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่า AirPods นี่คือที่สุดของความเข้ากันเข้ากันของระบบนะครับ เวลาที่เราใช้ iPhone ฟังเพลงอยู่ เราปิดเพลงบน iPhone เราไปเปิดวิดีโอบน iPad ดูต่อ คือหูฟังมาทำการสลับให้เองโดยอัตโนมัติเลย เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเปลี่ยนมาใช้เป็นหูฟังบลูทูธธรรมดาที่ไม่ใช่ AirPods เนี่ย ระบบมันจะไม่ทำการสลับให้ เราก็จะต้องมาคอยกดเชื่อมที่ iPad สมมุติจะมาฟังใน iPhone ก็ต้องกดเชื่อมใน iPhone อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งอ่าเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีทริคเล็กๆให้ทุกคนมาดูกันว่าสำหรับผมแล้ววิธีการของผมทำไง คือจริงๆมันสามารถใช้กับหูฟังยี่ห้ออื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือผมก็เพิ่งค้นพบหลังจากใช้มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วที่เพิ่งทราบเลยก็คือว่าตอนที่ผมใช้ AirPods เนี่ยเวลาที่เราใส่หูฟังหนึ่งข้างนะนะครับ แล้วเราเปิดคอนเทนต์ที่เป็นสเตอริโอเขาก็จะรวมเสียงทั้ง channel ซ้ายกับขวามาอยู่ที่หูฟังข้างเดียวกัน แต่ว่าสำหรับ Bose เนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าเวลาที่ผมใส่ข้างซ้ายเขาก็จะเล่นเฉพาะ channel ซ้าย เวลาที่ผมใส่ข้างขวาเขาจะเล่นเฉพาะเสียง channel ขวา คือเขาจะไม่มีการรวมเสียง channel สอง channel มาไว้ที่หูฟังข้างเดียวกันนะครับ ต่อไปผมขอพูดถึงในเรื่องของราคาหน่อยละกันนะครับ ราคาเต็มของหูฟัง Bose Quiet Comfort รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผมไปซื้อที่ Central World มาละกันนะครับ ผมใช้แต้มบัตรเครดิตทั้งหมด สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก แต้ม โอนไปเป็นแต้มของทาง The One เจ็ดร้อย แต้มแลกหนึ่งร้อย บาท ได้สามครั้ง ผมก็เลยลดส่วนนั้นไปสามร้อย จากนั้นส่วนที่เหลือผมเอา แปดร้อย แลกร้อย ก็ได้มาอีก สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท อันนี้ก็คือลดไปทั้งหมดแล้วประมาณ สามพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ แล้วผมก็ไปผ่อน หก เดือน ผ่อน หก เดือนมันจะได้ลดอีก สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ อันนี้ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วผมลดไป ส สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หูฟังตัวนี้ผมก็เลยซื้อมาที่ เจ็ดพันแปดร้อยสิบห้า บาท อีกทางหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่อยากจะใช้แต้มบัตรเครดิตซะทีเดียวนะครับ ก็คือทางแอปส้ม บางทีเขาจะมีโปร เพราะว่าตัวนี้ราคามันเกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็น่าจะได้ลดประมาณ สองพัน บาทนะครับ เอาละครับ เข้าสู่ช่วงที่ผมจะเอา Bose Quiet Comfort มาเปรียบเทียบกับทาง Apple AirPods เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น AirPods Pro สอง นะครับ เปรียบเทียบขนาดเคสแล้วเนี่ย AirPods Pro เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า Bose ในทุกมิติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหนาความสูงความกว้าง ก็คือ AirPods เนี่ยชนะแน่นอนเลย รวมไปถึงตัว Earbud ของเขาด้วยนะครับ ที่มีขนาดเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด Bose Earbud เนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ เวลาใส่ก็จะรู้สึกได้ถึงความใหญ่ของเขาพอประมาณ สำหรับ codec ที่รองรับในแต่ละรุ่นนะครับ AirPods ก็จะมีตัว ANC แล้วก็ เอส บี ซี ส่วน Bose เนี่ยก็จะรองรับ ANC เอส บี ซี เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มตัว เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive ขึ้นมา ซึ่งทำให้ Bose เนี่ยสามารถเล่นไฟล์เสียงที่มีความละเอียดสูงกว่า AirPods ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ สำหรับคนที่ใช้ iPhone คือตัว iPhone เนี่ยมันสามารถส่งได้แค่ ANC กับ เอส บี ซี เท่านั้นอยู่แล้ว ส่วนคนที่อยากจะใช้ตัว เอ พี ที เอ็กซ์ Adaptive ก็จะต้องใช้โทรศัพท์ Android ที่มีชิปของ Snapdragon เท่านั้นนะครับ อ่ะ เราก็มาส่วนสำคัญก็คือเวลารีวิวหูฟังเนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องเสียงก็คงจะไม่ได้นะครับ ผมก็คิดมาแล้วล่ะว่าจะทำยังไงให้เพื่อนๆพอจะมีไอเดียว่าเสียงของ Bose กับ AirPods เนี่ยมันต่างกันยังไง ผมก็เลยขอเอาข้อมูลจากทางเว็บ RThings นะครับ เป็นข้อมูลที่เขาได้ test ตัวหูฟังทั้งสองรุ่นเนี่ยเอาไว้นะครับ เราเริ่มจาก Sound Profile กันก่อนเลยนะครับ สีฟ้าก็คือ Bose ส่วนสีเขียวก็คือ AirPods Pro Gen สอง นะครับ จะสังเกตได้ว่า Bose เนี่ยในย่าน Low Bass แล้วก็มาจนถึง Mid Bass เนี่ยจะมีความดังที่มากกว่าพอประมาณเลย แล้วก็ในย่านของเสียงกลาง AirPods จะค่อนข้างมีความเด่นกว่าประมาณนึงนะครับ แล้วก็ในย่านของเสียงสูง Low Treble ไปจนถึง Mid Treble เนี่ย Bose ก็จะมีความดังที่มากกว่า ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะออกเป็นแนวหน้ายิ้มอะนะครับ หน้ายิ้มเนี่ยก็คือจะเป็นสไตล์ของหูฟังที่ฟังสนุกนะครับ เขาน่าจะจูนมาทางเวนี้แล้ว ผมขอแทรกในส่วนของความเห็นส่วนตัวมาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ คือเรื่องเสียงเนี่ยผมรู้สึกว่า Bose เนี่ยเบสลงลึกมีมวลมากกว่า AirPods อย่างรู้สึกได้เลย เสียงกลางเสียงสูงผมว่าสูสีกันในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ Bose ก็อาจจะมีความสว่างกว่าเล็กน้อย แต่ว่าก็แทบไม่ได้รู้สึกเลยนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูเรื่องของ noise cancelling กันนะครับ ระบบตัดเสียงรบกวน เราจะมาดูกันว่าหูฟังยี่ห้อไหนสามารถตัดเสียงรบกวนในย่านไหนได้ดีกว่ากัน เรามาเริ่มที่ Bose นะครับ Bose เนี่ย mid bass จะทำได้ดีกว่า ในส่วนของ high bass ไปจนถึง mid mid เนี่ยนะครับ AirPods จะทำได้เงียบกว่าประมาณนึงเลยนะครับ ในส่วนของ high mid ยาวไปจนถึงเสียงสูงเลย Bose ก็จะทำได้เงียบกว่าเนี่ย โดยเฉพาะ low treble เนี่ย Bose ทำได้เงียบมากๆเลยนะครับ ตัดเสียงได้เงียบมากๆเลย สำหรับความเห็นส่วนตัวนะครับ ผมก็รู้สึกว่า Bose ทำได้ดีกว่าพอประมาณเลย โดยเฉพาะในย่านเสียงต่ำแล้วก็เสียงสูงเนี่ยอันนี้รู้สึกได้เลยนะครับ ส่วนเสียงกลางเนี่ยยังแยกไม่ค่อยออกว่าระหว่าง AirPods กับ Bose ว่าตัวไหนเงียบกว่ากันนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เรื่องความสบายในการสวมใส่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นกันไหมนะครับ เพราะว่า AirPods Pro เนี่ย เวลาที่ผมใส่แล้วมันจะชอบไหลหลุดออกจากหูผมเวลาที่ใส่นานๆ ส่วน Bose เนี่ยผมลองใส่เป็นเวลานานๆ และใส่ออกกำลังกายเดินไปเดินมาใส่อยู่ครึ่งค่อนวัน มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะเคลื่อนไหลหลุดออกมาเลย น่าจะเป็นเพราะความใหญ่ของตัวหูฟังด้วยนะครับ แต่เวลาใส่เราก็จะรู้สึกคับๆหูนิดนึง แต่ไม่ได้ว่าไม่สบายนะครับ ในส่วนของการ control เนี่ยผมโอเคทั้งสองยี่ห้อเลย คือ Bose เนี่ยใช้เป็นการแตะ ส่วน AirPods ใช้เป็นการบีบ ซึ่งมันก็โอเคครับ การ control คล้ายๆกัน สำหรับคนที่ใช้ AirPods มาก่อนเปลี่ยนมาใช้ Bose ก็ถือว่าเข้าใจได้ง่าย ไม่ยากจนเกินไปนะครับ สำหรับข้อสรุปแล้วนะครับ สำหรับผมแล้ว Bose เนี่ยก็อาจจะเป็น AirPods Pro Killer ได้แหละครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจด้วยว่าราคามันต่างกัน อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท คือใน สองพัน ที่เพิ่มมาเนี่ย อ่า Bose เราก็จะได้เสียงที่ดีขึ้น Noise Cancelling ที่ดีขึ้น แต่สำหรับคนที่เน้น Ecosystem เนี่ย คนที่เสพติด Ecosystem ของ Apple มากๆเนี่ย ก็ผมมองว่าอาจจะยอมแลกในเรื่องเสียงกับความสะดวกมากกว่านะครับ คนที่ชอบแบบคนที่มี device ของ Apple เยอะๆ ผมก็มองว่าอาจจะติด Ecosystem ก็อาจจะเลือกไปในทาง AirPods ซะมากกว่า ส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยยึดติดนะครับ ผมใช้ได้ ผมก็เลยเลือกเลือกเป็น Bose นะครับสำหรับวิธีการย้ายการเชื่อมต่อนะครับ ที่ผมสัญญาไว้ช่วงกลางๆคลิปเนี่ยอลองทำแบบนี้ดูครับ เราจะเข้ามาในตัวแอป Shortcut นะครับ เข้ามาในแอป Shortcut เสร็จปุ๊บ เราก็จะสร้าง Shortcut ใหม่ เราก็จะมาที่ตรงเลือก Action นะครับ ให้พิมพ์ว่า Playback แล้วให้เลือกตัวที่เขียนว่า Change Playback Destination นะครับ พอเราเลือกตัวนี้เสร็จให้เชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเข้ากับอุปกรณ์ Apple ที่คุณใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad เนาะ เสร็จแล้วเราเลือก Set Playback Destination to เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็นหูฟังตัวที่เราต้องการนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยให้เราจำง่ายนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำเป็นตัว shortcut แบบที่เป็น widget สามารถกดเปลี่ยนได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับ iPhone เนี่ยผมก็จะใช้ตัว Action Button แล้วก็เรียกเป็นเมนูขึ้นมาเพื่อที่เราจะสลับได้ด้วยความง่ายดายเลยนะครับ ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ แต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าวิธีนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับหูฟังทุกยี่ห้อนะครับ ต้องลองกับหูฟังที่คุณใช้อยู่ด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกัน หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้รีวิวอะไรก็ลองเสนอกันเข้ามาก็ได้ แล้วก็ถ้าผมได้มีโอกาสไปซื้อ gadget ใหม่ๆมา ผมก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็มาพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ